สวัสดีครับพี่น้องพ้องป่ายมื้อนี้พบกับ Akkara Channel นะครับผม มื้อนี้ Akkara Channel จะพามาเที่ยวชมนะครับผมสวนสุพรรณิการ์นะครับผม เป็นสวน ร้านอาหารนะครับผม เป็นคาเฟ่นะครับผมขายกาแฟอยู่ ในป่านะครับผม อยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นนะครับผมโอ้บรรยากาศดีนะครับพี่น้องครับผม นะครับ บรรยากาศช่วงนี้กันอ่าเป็นเวลาแดดร่มลมตกนะครับผม บรรยากาศ ดีครับ ผู้ใดต้องการความเงียบสงบนะครับผม มากินกาแฟ ชมธรรมชาตินะครับผม มาได้นะครับผม พิกัดอยู่ที่บ้านโนนทันนะครับผม อยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ครัวสุพรรณิการ์นะครับเพิ่นเพิ่นก็มี ขายอาหารพร้อมนะครับผม ขายอาหารพร้อมครับขายกาแฟพร้อมครับผม พาเด็กน้อยพาลูกพาเต้ามา ชมบรรยากาศสวนป่าไม้นะครับ สีเขียวร่มเย็นสดชื่นนะครับผม โอ้แต่งร้านได้คลาสสิกมากนะครับ มองนี้เพิ่นก็จะมีสวน ร้านโอเพนนะครับตรงนี้ครับ เพิ่นก็จัดจะเพิ่นก็จัดแจง เพิ่นก็แต่งไว้ให้ถ้า นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมนะครับผมบรรยากาศนะครับผมนี่ครับ สวยงามครับสวยงาม นี่ครับแต่งไว้เป็นธรรมชาติมากเลยนะครับผม นะครับผมตรงนี้ก็เป็นครัวสุพรรณิการ์นะครับ นะครับเข้าไปเบื้องในครับ อ่า เพิ่นก็ยังมีบ้านต้นไม้พร้อมนะครับผมอยู่ตรงนี้ครับ เป็นบ้านต้นไม้นะครับอืมนะครับผม เฮ็ดเป็นบ้านอยู่เทิงต้นไม้นะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับผม มอนเซลงเซล่าก็มีนะครับ นะครับ ถ้าไผมักธรรมชาตินะครับ บ่พลาดนะครับอยู่หม่องนี้นะครับผม อืม นี่ก็เป็นคาเฟ่นะครับหม่องขายกาแฟกับเป็นร้านอาหารนะครับผม นะครับผม เขาก็ เข้าไปเบื้องในครับผม อ๋อครับผม ครับเบื้องในเพิ่นมีป้ายอ่า User Choice สองพันยี่สิบนะครับ ครัวสุพรรณิกาบายคุณยายนะครับผม นะครับเพิ่นก็มีเรท ให้นะครับผมว่าครัวได้เรทระดับใดนะครับผม นะครับทางครัวเพิ่นก็ จัดแต่งโต๊ะ มีผ้าเช็ดมีซ่อนซ่อมมีจานโอ้งามครับผม จัดแต่งได้สวยงามครับ บรรยากาศภายในกับ แสงสี อ่าครับผม จัดได้สวยงามนะครับ มีอ่า แอร์เย็นๆนะครับผมมานั่ง กินข้าวนะครับผม ได้เป็น โรแมนติกนะครับผมนี่ครับ พาแฟนมากินข้าวโอ้โรแมนติกขนาดด้วยครับผม นะครับบรรยากาศ
ไข่เจียวเป็นไข่เจียวปูหรือว่าไข่เจียวธรรมดาครับ
ครับตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ สั่งอาหารนะครับผมสั่งเครื่องดื่มครับมีกาแฟกาแฟ อ่าเอามาเบิ่งข้างๆนะครับผม โอ้นี่ครับห้องน้ำนะครับผม ห้องน้ำมันจัดได้ ธรรมชาติมากเลยครับ เฮ็ดนะครับผม อยู่กับ แมกไม้นะครับ ครับมงล่างมงล่างมือ ชักขอกชักโครกนะครับผม ได้เป็น ธรรมชาติดีขนาดเลยครับ อืมมีหมูแมกไม้ สวยงาม เย็นสบายนะครับผม ถ้ามีเสียงแมง จักจั่นฮ้องจักน้อยหนึงเนี่ยโอ้ยังสุดยอดนะครับ เงียบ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 นะครับ นี่ครับครัวสุพรรณิกานะครับผม สุพรรณิกา garden ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเออตอนนี้เราอยู่ที่ครัวที่สุพรรณิกานะคะที่นี่จะเป็นที่แรกตั้งอยู่ในจังหวัดขอนแก่นค่ะถ้าใครชอบธรรมชาติจะแนะนำที่นี่ค่ะเพราะว่าที่นี่มีที่เดียว ในขอนแก่นที่มีความร่มเย็นสงบและที่นี่ก็มีศูนย์ปฏิบัติธรรมอยู่ด้านหลังด้วยค่ะ
ครับผม
แล้วที่นี่ก็จะเป็นที่พักนะคะมีสามที่ค่ะ
ครับผม
ค่ะเป็นวิลล่าค่ะ
ครับ
ค่ะร้านเราเปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะถึง ครัวปิดสองทุ่ม Last Order ที่สองทุ่มครึ่งค่ะ
ครับผม
เมนูแนะนำที่นี่จะเป็นน้ำพริกไข่ปูนะคะหมูชมวงค่ะ
ครับผม ครับ
แล้วก็ผัดคะน้าปลาเค็มค่ะตัวตัวปลาเค็มเราใช้จากจังหวัดตราดเลยนะคะ
ครับ อ๋อครับผม
ส่วนใครที่อยากมาจิบกาแฟเครื่องดื่มเราก็มีค่ะเรามีค็อกเทลม็อกเทล เครื่องดื่มที่เป็นเมนูแนะนำเป็นม็อกเทลก็จะเป็น Virgin น้ำผึ้งมะนาวค่ะแล้วก็มี Supanniga Home Passion ค่ะแล้วก็จะมี Vertical Recline
ครับผม ครับ
จะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าลูกค้าสามารถโทรสั่งจองล่วงหน้าก็ได้นะครับ
ค่ะสามารถโทรมาจองล่วงหน้าได้ค่ะ
ครับ ครับผมแล้วก็ที่นี่ก็มีอ่าคนละครึ่งด้วยใช่ไหมครับผม
ค่ะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยค่ะ
ครับ ครับผมครับครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ อ่าต่อไปเขาจะพับไปเบิ่งเอ่อโซนบ้านพักนะครับผม
นี่ก็จะเป็นเอ่อเป็นหลังเป็นหลังอาจตรงนี้อาจจะไม่สะดวกให้ถ่ายเพราะว่ายังไม่ได้เก็บเป็นที่เรียบร้อยค่ะจะชื่อว่าบ้านบัญญันค่ะ
อ๋อครับผม อ๋อครับผม บ้านบัญญันนะครับผมเป็นอ่ามีเป็น garden เป็นห้องพักนะครับผมอยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นครับผมเป็นเอ่อร่มรื่นนะครับ เขาก็สามารถมา โทรมา อ่าจองนะครับผมจองที่พักได้นะครับผม นี่ครับผมพื้นที่เพิ่นเป็นธรรมชาติมากเลยครับผม อืม นี่นะครับผม เป็น ลมเล็ง วิลล่า นะครับผมมี พวกโต๊ะเก้าอี้เป็นไม้นะครับผมคลาสสิกคลาสสิกนะครับผม ทางยางเพิ่นยังให้เป็นไม้เลยนะครับผม นะครับ นะครับเพิ่นก็ทำความสะอาด ตัดหญ้านะครับผมไว้ครับ สะอาดสะอ้านนะครับผม
อันนี้จะชื่อว่าหลังเวรุนะคะ
ครับอ๋อนี่หลังเวลุนะครับ
นี่ค่ะถ้าเราจะตัดนี่นะคะเพื่อความ
ครับผม เพิ่นโอ้แต่ยามคืนน่าจะงามนะครับผมเพราะว่าเพิ่นมีไฟติดน้ำต้นไม้พร้อมครับ <laughs> ใช่ไหมครับเป็นไฟติดต้นไม้ใช่ไหม อ๋อ นี่ครับโอ้สวยนะครับมึงเลย อ๋อนี่ครับก็เป็นห้องพักนะครับผมตรงนี้ ตรงนี้มีกี่ห้องครับ
เออตรงนี้จะมีสองเตียงค่ะเหมาะสำหรับครอบครัว
อ๋อครับผม
อันนี้ก็จะเป็นเอ่ออุโมงค์ไม้ไผ่
ครับโอ้มีลานกิจกรรมพร้อมครับ เป็นลานรอบกองไฟเนาะนะครับตรงนี้ใช่ไหม
เป็นลานกิจกรรมทั่วไป
เออเป็นลานกิจกรรมพร้อมครับ มีลานกิจกรรมโอ้เท่นะครับอยู่นี่ อืมนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับผม มาพักผ่อนมาอ่า เฮาเมื่อยจากการทำงานเฮามาพักผ่อนนะครับมาคลาย เครียดอยู่นี่ครับผม บรรยากาศเป็นสวยงามมากนะครับ ห้องพักก็เป็นห้องพักธรรมชาติอีหลีครับ นี่ก็เป็น ทางยางเพิ่นก็เอา หินนะครับเอา ก้อน หินนะครับแล้วก็โรยนะครับผมโอ้ยางสะดวกสบาย ธรรมชาติผ่อนคลายเป็นการสปาได้อีกทางหนึ่งนะครับผมอยู่นี่ครับ อ่าอยู่โซนนี้เพิ่นก็มีอุโมงค์ไม้ไผ่พร้อมนะครับผม อ่าที่นี่เรา สามารถมาถ่ายพรีเวดดิ้งได้ไหมครับ อ๋อครับผมช่างภาพผู้ใดอยากมาถ่ายพรีเวดดิ้งสวยๆนะครับผมเพิ่นก็อนุญาตให้ถ่ายได้อยู่ครับเข้ามาติดต่อเพิ่นได้เลยครับผม มีอุโมงค์ไม้ไผ่ สวยงามนะครับผม โอ้บ่าวสาว มาถ่ายพรีเวดดิ้งก็งามนะครับอยู่นี่ครับ ตรงนี้เป็นสถานปฏิบัติธรรม อืมเป็นเห็ด เป็น เอ่อ ประตูไม้เก่านะครับผม ครับผมโอ้ครับ โอ้งามขนาดครับ นี่ครับเป็นอุโมงค์ไม้ ต้นไผ่นะครับผมตรงนี้ครับ อุโมงค์ต้นไผ่สวยงามนะครับผม มาถ่ายรูปมา เช็คอินได้ครับผมเป็นแลนด์มาร์คได้อย่างสวยงามเลยครับผม โอเค อ่าตรงนี้เป็น บ้านต้นไม้นะครับผมผมจะพาไปเบิ่งบ้านต้นไม้นะครับ นี่ครับผมโอ้ประเทศดีครับ อ่าสอบถามเพิ่นเลยครับผมเพิ่นว่า เราสามารถมาจัดเลี้ยงกันก็ได้นะครับผมติดต่อเข้ามาครับเป็นหมู่คณะใหญ่ๆนะครับผม หรือว่าจะมาจัดงานแต่งก็ได้ครับผมโอ้งานแต่งก็ดีนะครับ <laughs> นี่ครับผม เป็นบ้านต้นไม้นะครับเออผมจะพากันไปข้างนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาสูงสุดเลยครับ อ๋อนี่ครับ เราก็จะเห็นวิวบรรยากาศ ข้างบนเลยครับ เพิ่นจะเปิดเพลงนะครับผมเปิดเพลงคอๆนะครับผมทั่ว พื้นที่ทั่วบริเวณเลยนะครับ ถือว่าสุดยอดมากนะครับผม ได้บรรยากาศดีขนาดเลยครับ นะครับผมบ้านต้นไม้ นี่ครับผมเรา สามารถสั่ง เพื่อนเอา กับเขามากินเทิงนี่ก็ได้ครับผม นะครับ เป็นสภาเด็กน้อยมาเล่นนะครับผมอยู่นี่ มาหาประสบการณ์ แปลกๆนะครับ นะครับเพิ่งก็จัดโต๊ะจัดเก้าอี้ไว้ถ่า อ๋อครับ ครัวสุพรรณิกาครับ Supanniga Home garden นะครับผม อยู่บ้านโนนทันนะครับผม นะครับเพิ่นกำลังถ่ายรูปกันอยู่ครับผมทางทีมงานเราก็เลย ครับผมสำหรับการรีวิว การมาเที่ยวชม สวนสุพรรณิกา garden นะครับผม ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับผม ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผมสอบถามเข้ามาได้นะครับผม เพราะว่าโอ้สถานที่เป็นลื่นลม ขนาดครับผม ก็จังใดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมนำนะครับผมให้ช่องของเฮานำนะครับผมเพราะว่าค่อยจะบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมที่เราจะว่าเขาจะพาไปเที่ยวใส่นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ